เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า นักการตลาดรู้ดีว่ากลุ่มผู้บริโภคที่เป็นเด็กหรือ Generation Alpha ในวันนี้ จะกลายเป็นกลุ่มผู้บริโภครุ่นที่ใหญ่ที่สุดในอนาคต และคาดว่าจะมีกำลังซื้อมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยอัตราเกิดมากกว่า สองจุดห้า ล้านคนทุกสัปดาห์กำลังแซงหน้า Generation Z อย่างรวดเร็วในฐานะ Generation ที่ใหญ่ที่สุด มีความหลากหลายทั้งในด้านเชื้อชาติ รูปแบบการเงินมากที่สุดในโลกคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมี Generation Alpha กระจายอยู่ทั่วโลกถึง สองพัน ล้านคน กลายเป็นกลุ่มคลื่นลูกใหม่ที่จะเข้ามาสร้างสีสันในวงการธุรกิจดิจิทัล Generation Alpha คนรุ่นแรกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือเด็กที่กำลังมีอายุ ศูนย์ถึงสิบสี่ ปี หรือเกิดหลังปีคริสตศักราช สองพันสิบ ปีเดียวกันกับการกำเนิดขึ้นของ iPad แท็บเล็ตรุ่นแรกของ Apple สะท้อนการเกิดและเติบโตท่ามกลางสภาวะสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ลืมตามาพร้อมกับเทคโนโลยีโดยแทบไม่ต้องปรับตัวหรือเรียนรู้รูปแบบการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัล ทั้งไลฟ์สไตล์ การช้อปปิ้ง การเปิดรับสื่อ ล้วนอยู่บนหน้าจอ ต้องการค้นหาอะไรในโลกอินเทอร์เน็ตก็ทำได้อย่างคล่องแคล่ว ว่องไวสุดแต่ใจจะไขว่คว้า เจ้าแม่งานโชว์อาภาพรนครสวรรค์ลูกทุ่งสายแดนซ์ซึ่งตอนนี้เป็นคุณยายที่กำลังหลงเหลนสาวน้องจินนี่วัยขวบกว่าเล่าให้ฟังว่า เด็กรุ่นนี้เรียนรู้ได้ไว การเติบโตท่ามกลางอุปกรณ์อัจฉริยะและข้อมูลความเร็วสูงทำให้เส้นแบ่งระหว่างประสบการณ์ทางกายภาพและดิจิทัลไม่ชัดเจนมากนัก Generation Alpha มักมีสมาธิสูงในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี แต่หากเป็นเรื่องที่ไม่สนใจก็จะตรงกันข้าม
เขาเก่งกว่าเราแน่นอน เขาเกิดมาพร้อมกับโซเชียล เราต้องมาศึกษาทุกวันนี้เรายัง ยังทำสมมุติว่าร้อยหนึ่งเนี่ยเราทำได้แค่ยี่สิบเองนะกับเรื่องของโซเชียล ทุกวันเนี่ยขวบกับสามเดือน เขาสไลด์ดูเขาไม่ชอบเขาปัดออกเขาสะบัดอย่างนี้เลยนะเปิด ไม่ชอบเลื่อนพอชอบปั๊บ ดูซ้ำขอดูอีกทีหนึ่งมันเลือกได้เขารู้ว่าเขาจะเข้าหน้าไหน เขารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ของเขาก็ปัดผ่านเลยและเขาจะต้องเป็นเด็กที่เก่งมากกับการที่เติบโตมากับโซเชียลเด็กรุ่นรุ่นนี้เก่งแน่ๆเราต้องอาศัยเขาเราแก่ไปอีกสิบปียี่สิบปีเขาต้องดูแลเรานะ
ภายในปีหน้ากลุ่มมนุษย์ตัวจิ๋วจะมีสัดส่วนมากกว่าร้อยละยี่สิบของประชากรโลก มีกำลังซื้อประมาณ สี่ ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งเป็นเม็ดเงินที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะสินค้าหมวดหมู่เทคโนโลยีดิจิทัล หากขนาดยังไม่โตก็ยังส่งอิทธิพลไม่น้อยต่อการซื้อของครอบครัว พ่อแม่ผู้ปกครองยุคใหม่ที่ตระหนักเรื่องการส่งเสริม life skill ลูกๆ กลุ่ม Gen Alpha ที่โตมากับเทคโนโลยี จึงต้องพึ่งพาอุปกรณ์ไฮเทค ของเล่นเสริมพัฒนาการผสานนวัตกรรม ถึงจะดึงดูดความสนใจจากพวกเขาได้ เช่นของเล่นดิจิทัล เกมสันทนาการออนไลน์ที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะของแต่ละบุคคลแบบ customize มากขึ้น ปฏิวัติเทรนด์การตลาดของเล่น ระบบซอฟต์แวร์และแพลตฟอร์มสำหรับเด็ก
เด็กรุ่นนี้นะคะได้รับการขนานนามอย่างไม่เป็นทางการว่า Generation C ค่ะ ไม่ใช่ C Zebra แต่ว่าเป็น C COVID นะคะ เพราะว่าชีวิตของเขานั้นถูกกำหนดโดยโรคระบาดครั้งใหญ่ แน่นอนว่ากระทบทั้งในแง่ของเศรษฐกิจสังคมการศึกษาแล้วก็จิตวิทยา ไม่แปลกที่เด็กหลาย ๆ คนนะคะจะใช้พื้นที่ Metaverse รวมไปถึงเกมดิจิทัล เป็นที่นัดพบพูดคุยคลายเหงาค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ก็เช่นเดียวกันนะคะเขาก็จะต้องเลือกสิ่งที่ล้ำๆที่สุดเพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบาย รวมไปถึงชดเชยเวลาความสนุกที่ถูกยึดไปในวัยเด็กค่ะ นี่คือกลุ่มผู้บริโภคที่มีอิทธิพลต่อวงการธุรกิจดิจิทัลในอนาคตค่ะ ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน